สอนวาดเป็ดน้อยเป็กเกิลจากซานริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดส่วนหัวก่อนค่ะ ขีดเส้นโค้ง สองอันแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ขนบนหัวนะคะ โค้งมา 3 อันค่ะ จากนั้นก็วาดเส้นโค้งอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เหมือนกันกับด้านที่วาดเมื่อกี้ จากนั้นวาดคาง ทีนี้นะคะเราจะเติมปากโดยการวาดส่วนโค้งมาลักษณะนี้ค่ะ และด้านล่างก็ทำเช่นกันนะคะ จากนั้นเติมดวงตากลมๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ และคิ้ว ทีนี้จะวาดลำตัวมาก่อนนะคะ ขอวาดเป็นเสื้อแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นก็จะวาดส่วนหน้าท้องนะคะ โผล่จากเสื้อมาแบบนี้ แล้วก็แขนหรือปีกนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ และแขนเสื้อก็จะตัดมาแบบนี้เลยค่ะ อักษรตัว P จะอยู่กลางเสื้อยืดนะคะ ย่อมาจากเป็กเกิลค่ะ จากนั้นจะวาดขานะคะ ก็ขีดลงมาแบบนี้ แล้วก็วาดโค้งเข้าหากันแบบนี้ค่ะ อีกด้านก็ทำเช่นกันนะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้นะคะ หรือดินสอไม้สีดำ หรืออะไรที่เราสะดวกและถนัดค่ะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลย แอบบอกชื่อเต็มๆนะคะ ของซานริโอเขาจะเรียกว่าเจ้า ahirunopekkle นะคะ ตัวนี้ แต่จะเรียกย่อๆว่าเป็กเกิลค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะเติม ไอ้ประดับตัวการ์ตูนนิดนึงนะคะ เป็นคล้ายๆ แทนเสียงตะโกนแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าเป็ดน้อยเป็กเกิลของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ